ชนาธิปเล่นครึ่งเดียว คาวาซากิ ฟรอนตาเล่บุกถล่มอวิสปา ฟูกุโอกะ 4-1 การแข่งขันฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่น 2022 อวิสปา ฟูกุโอกะ อันดับ 13 ของตารางเปิดเบสเดนกิสเตเดียมรับการมาเยือนของคาวาซากิ ฟรอนตาเล่แชมป์เก่าที่รั้งอันดับ 6 อยู่ในตอนนี้ วันนี้เจ้าถิ่นใช้แผน 3-4-2-1 ดักลาส โกรลีคุมแนวรับฮิซาชิโจโกะ ลูเคียนและยูยะยามางิชิเป็น 3 ประสานในแนวรุกด้านทีมเยือนมาในระบบ 4-3-3 ชนาธิปสงกระสินสร้างสรรค์เกมมาซินโย อากิฮิโรอิเอนากะ และเลอันโดรดามิยาวล่าตาข่าย ผลการแข่งขันปรากฏว่าคาวาซากิ ฟรอนตาเล่เป็นฝ่ายบุกมาเอาชนะไปขาดลอย 4-1 ได้ประตูจากมาซินโยทำแฮตทริกนาทีที่ 8 45 64 และอากิฮิโรอิเอนากะสังหารจุดโทษนาที 72 ส่วนอวิสปา ฟูกุโอกะได้คืนจากยูยะยามางิชินาทีที่ 22 โดยเกมนี้ชนาธิปสงกระสินถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเวลาให้เดยะโทโนะลงมาเล่นแทนและทีมเจ้าบ้านเหลือผู้เล่น 10 คนในนาที 70 เมื่อดักลาสโกรลีโดนใบแดงโดยตรงไล่ออกจากสนามไป จากชัยชนะนัดนี้ทำให้คาวาซากิ ฟรอนตาเล่มีเพิ่มเป็น 43 คะแนนจาก 23 นัดตามหลังจากฝูงโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส 5 คะแนนและแข่งน้อยกว่า 1 นัดด้านอวิสปา ฟูกุโอกะมี 27 คะแนนเท่าเดิมจาก 25 นัด